สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูดเก้าค่ะ แอดเปิลให้รูดเก้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ เก้าศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ เก้าศูนย์ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ แอดเปิลให้รูดสี่ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ สี่เจ็ดค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ สี่เจ็ดค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ แอดเปิลให้รูดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ ห้าสามค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ ห้าสามค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ แอดเปิลให้รูดสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ สองสองค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ สองสองค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น วี ไอ พี รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีตังใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ